ต่อมาครูจะพูดถึงเกี่ยวกับหอรมอนะครับหอรมอของจำนวนเต็ม เอ บี ที่ไม่เป็นศูนย์พร้อมกันเนี่ยเราก็เรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นจำนวนเต็มบวกค่ามากสุดที่หารคุณพี่ A คุณพี่ B ลงตัวอันนี้อาจารย์พูดนิยามสองข้อนี้พร้อมๆกันไปเลยนะก็คือเป็นจำนวนเต็มบวกค่ามากสุดที่หารทั้ง A และ B ลงตัวอาจารย์ไม่พูดว่าหายังไงอะไรอย่างนี้นะโตป่านนี้แล้วนะครับคราวนี้อาจารย์ก็จะมีสมบัติของหอรมอที่เคยทำแล้วใน แมทโมใช่ไหมไอ้พวกนี้เป็น number theory เบื้องต้นนะครับแต่อาจารย์จะ state มันในเวอร์ชั่นที่เราจะใช้กันใน abstract algebra นะครับอาจารย์จะมี a แล้วก็ n เป็น integer ที่ไม่เป็นศูนย์พร้อมกันนะครับถ้าเกิดเรามี d เป็น จำนวนเต็มบวกค่าน้อยสุดในรูปของ ax บวก ny นะครับถ้าเกิด d ตัวนี้เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกค่าน้อยสุดในรูปของตรงนี้เนี่ยมันจะเรียกว่า linear combination หรือการรวมเชิงเส้นของ a กับ n ใช่ไหมครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น ax บวก ny นะครับเอาเฉพาะ xy ที่เป็นจำนวนเต็มแล้วก็ a x บวก ny มากกว่าศูนย์ด้วยนะไอตัวนี้เราจะได้ว่า d เนี่ยตัวนี้จะแสดงได้ว่ามันเป็นหอรมอของ a กับ n เลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับจากข้อ A เนี่ยเราจะแสดงได้ว่าถ้าเกิดหอรมอของ a กับ n เท่ากับ d เนี่ยเราจะได้ว่าเราจะหา x y ได้คู่หนึ่งที่เขียน d ได้ในรูปของ ax บวก ny นะครับก็คือน้อง b เพราะฉะนั้นไอตัวนี้ข้อ A ข้อ B ได้แบบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดหอรมอ ของ A กับ N เท่ากับ D จะเขียน D ได้เป็นการรวมเชิงเส้นของน้อง A กับน้อง N อันนี้เขาก็ท่องกันมาแบบนี้นะครับ ถัดมาขากลับของข้างบนนี้มันจะไม่จริงนะครับคือขากลับของคุณพี่คนนี้มันจะไม่จริงนะครับมันยกตัวอย่างค้านกันในแมทโมไปแล้วนะครูไม่ยกตัวอย่างค้านให้ดูตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ d เป็นหนึ่งนะครับขากลับมันจะเป็นจริงด้วยเพราะว่าน้องหนึ่งมันเป็นตัวที่เล็กที่สุดนะครับก็คือถ้าเกิดได้ตัวนี้เท่ากับหนึ่งเมื่อไหร่เองก็จะเห็นชัดเจนว่ามันจะได้โดย A ว่ามันต้องเป็นหอรมอด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งมันเป็นจำนวนเต็มบวกค่าน้อยสุดแน่ๆในโลกนี้นะครับเราก็เลยจะได้ข้อ C ข้อ C เนี่ยจะเป็นข้อที่ครูจะไฮไลท์เอาไว้นะครับเป็นข้อที่เราจะใช้บ่อยมากนะครับก็คือเอาทั้งข้อเลย ก็คือถ้าเกิดหอรมอของ A กับ N เป็นหนึ่งเนี่ยเราจะได้ว่าเราหา x y ที่เป็นจำนวนเต็มได้คู่หนึ่งที่ ax บวก ny เท่ากับหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดเองคิด modulo n นะครับถ้าเกิดเองคิด modulo n เนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นศูนย์ mod n เพราะว่ามันเป็นของที่เป็น multiple ของ n นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะกลายเป็นศูนย์ mod n เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวนี้มันจะกลายเป็นตัวนี้ mod n เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น ax บวกศูนย์ congruent กับหนึ่ง mod n เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า เราเขียนได้เป็น ax congruent กันหนึ่ง mod n นะครับ ดังนั้นมันก็จะอ่านออกเสียงว่าหอรมอของ a กับ n เท่ากับ หนึ่ง ก็ต่อเมื่อหา x เป็นจำนวนเต็มตัวหนึ่ง ได้ว่า ax congruent กับหนึ่ง mod n แล้ว ax congruent กับหนึ่ง mod n เนี่ยเองก็จะเขียนในลักษณะของการคูณได้ว่าเป็น ax class ตัวนี้เท่ากับ class ของ หนึ่ง n ใช่ปะแล้วเองก็เขียนได้ว่าไอ้ตัวนี้มันคือ an xn เท่ากับ class ของ หนึ่ง n นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าน้อง x ตัวนี้เป็น inverse ก็คือเขาจะเรียกว่า multiplicative inverse นะครับ ของ a modulo n นะครับ เราจะเรียกมันว่า multiplicative inverse ของ a modulo n นะครับ ก็อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เราจะใช้กัน แล้วก็ขอโทษมันไม่เป็นสัญลักษณ์เนอะมันเป็นชื่อที่เราจะเรียกกันมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ corollary โดยอาศัยข้อความสีชมพู เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะได้ corollary สีชมพูออกมาว่าถ้าเกิดหอรมอของ a กับ n เป็น หนึ่ง เราจะได้ว่า a mod n เนี่ยจะมี multiplicative inverse ก็คือจะมี inverse ภายใต้การคูณนะครับ ทันปะก็อันนี้ได้มาจากน้องสีชมพูเลยนะครับ ถัดมาอาจารย์ข้ามไปข้อหนึ่งคือข้อ D นะครับ ข้อ D เนี่ยก็จะเป็น property ของการหาลงตัวเบื้องต้นนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิด b เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็ n หารผลคูณของ a กับ b โดยที่หอรมอของ a กับ n เป็น หนึ่ง ตรงนี้เราจะอ่านออกเสียงว่านะครับ ตรงนี้เราจะอ่านออกเสียงว่า n หารผลคูณของ a กับ b แล้วก็ตรงนี้เราจะอ่านออกเสียงว่า n กับ a ไม่มีตัวประกอบร่วมกันเลยนะครับเราจะอ่านออกเสียงว่า n กับ a เนี่ยไม่มีตัวประกอบร่วมกันเลย เราจะได้ว่าน้อง n จะต้องหารน้อง b ลงตัวนะครับ อันนี้ก็ make sense ปกติ ลองคิดดูสิ n มันหารผลคูณของ a กับ b แต่ n มันไม่มีตัวประกอบใดเลยร่วมกับน้อง a เราก็จะได้ว่า n มันจะต้องอยู่ในน้อง b ทั้งตัว เพราะฉะนั้น n ก็ต้องหารน้อง b ลงตัว อันนี้คิดแบบ make sense นะ แต่ proof มันจะต้อง proof ด้วยข้อสี่นะครับ เพราะฉะนั้นในตัวนี้เคยน่าจะเคย proof กันมาในแมทโมแล้วอาจารย์จะขอไม่ proof ให้ดูนะครับ คราวนี้อีกอันหนึ่งที่น่าจะเคยเห็นมาแล้วก็คือ Euclidean algorithm นะครับ Euclidean algorithm เนี่ยเวลาเราจะ proof เราจะต้องเริ่มจากข้อ A ก่อน ก็คือถ้าเกิดเรามี Q เป็นจำนวนเต็มใดๆ เราจะได้ว่าหอรมอของ an บวก nq กับ n เนี่ยจะเท่ากับหอรมอของ a กับ n นะครับ แล้วเราก็ได้ว่าโดยการใช้ division algorithm ซ้ำไปเรื่อยๆ เราจะเกิดเศษเหลือ อาร์ หนึ่ง เกิดเศษเหลือ อาร์ สอง เกิดเศษเหลือ อาร์ สาม ไปเรื่อยๆถึงเกิดเศษเหลือ อาร์ เอ็ม นะครับ แล้วเองก็จะได้ว่าคุณพี่ R พวกนี้มันคล้ายๆกับ decreasing ก็คือมันจะลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งมันจะต้องไปหยุดที่ศูนย์แน่ๆนะครับ แล้วเราก็จะได้ว่าพอเศษเหลือเป็นเป็นศูนย์ ตัวนี้แล้วเราจะได้ว่าน้อง อาร์ เอ็ม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหอรมอของคุณพี่ A กับ N นะครับตัวนี้เรียกว่า Euclidean algorithm นะครับ แล้วถัดมาก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เรามีเหมือนกันก็คือถ้าเกิดเรามี A congruent กับ B mod N นะครับ เราจะได้ว่าหอรมอของ A กับ N เท่ากับหอรมอของ B กับ A ขอโทษหอรมอของ B กับ N นะครับ ไอ้ตรงนี้อาจารย์จะให้เองเป็นการบ้านนะครับ ตรงนี้อาจารย์จะให้เป็นการบ้าน อาจารย์จะหินว่า ให้ใช้ข้อ A นะครับ มันจะพิสูจน์บรรทัดเดียวเสร็จนะ ก็ทำเอง ลองทำดูแล้วกันนะครับอันนี้อันนี้ก็ถ้าเกิดเรามี A congruent กับ B mod N นะครับ เราจะได้ว่าหอรมอของ A กับ N จะเท่ากับหอรมอของ B กับ N ด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากไม่เย็นอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เป็น fact ที่เราจะใช้งานกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างกัน ทฤษฎีนี้อ่ะขอโทษตัวอย่างนี้เขาบอกว่าให้หาหอรมอของ สิบหก กับ เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็เริ่มจากน้อง เจ็ดสิบห้า เนอะอ่ะน้อง เจ็ดสิบห้า ตัวนี้เราก็จะได้ว่าเอา สิบหก ไปหาร เจ็ดสิบห้า ก็ได้ สี่ ครั้งนะครับ สี่ ครั้งก็จะเป็น หกสิบสี่ ใช่ไหมครับ หกสิบสี่ ก็จะบวกด้วย สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ก็เสร็จไป แล้วก็ สิบหก นะครับ ก็จะเท่ากับ สิบเอ็ด คูณด้วย หนึ่ง บวกด้วยเท่าไหร่ บวกด้วย ห้า นะครับ ก็จะได้ สิบหก นะครับ อันนี้ก็เศษเหลือเป็นแบบนี้ แล้วก็ สิบเอ็ด ก็จะเท่ากับ สิบเอ็ด ไม่ใช่ สิบเอ็ด เท่ากับ ห้า คูณ สอง บวกด้วย หนึ่ง อันนี้ก็เสร็จแล้วเนอะเออเพราะว่าที่เหลือมันจะเป็น ห้า คูณ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าหอรมอจะเท่ากับ หนึ่ง นะครับ ก็เราจะได้ว่า GCD ระหว่าง สิบหก กับ เจ็ดสิบห้า เท่ากับ หนึ่ง เองก็อาจจะบอกอาจารย์อาจารย์ครับ มันคือ สองกำลังสี่ อีกอันหนึ่งมันคือ สิบห้า คูณ ห้า มันก็ไม่มีตัวประกอบร่วมกันอยู่แล้ว ต้องหอรมอเป็น หนึ่ง ผมตอบเลยได้ไหม ได้ แต่โจทย์มันสั่งให้ใช้ Euclidean algorithm ไงนะ แล้วตรงนี้อาจารย์จะต้องสอนเองในแง่ของเขียนเป็นการรวมเชิงเส้นของ สิบหก กับ เจ็ดสิบห้า ด้วย และเดี๋ยวอาจารย์จะสอนต่อว่าไปหา inverse modulo ทำยังไงด้วยนะครับอ่ะ ค่อยๆมองนะครับ ตรงนี้มันจะตอบอะไรได้หลายอย่างทีเดียว ทำตัวอย่างเดียวนี่แหละนะครับ ตัวนี้เองก็จะได้ว่า หนึ่ง เท่ากับ สิบเอ็ด ลบ ห้า คูณ สอง ใช่ไหมครับ อันนี้ แล้วก็ตัวนี้เราก็จะได้ว่า ห้า นะครับ ก็จะเป็น สิบเอ็ด เราเองก็เอาเลข ห้า นะครับ ซึ่งเป็นสีส้ม อันนี้ หนึ่ง มันเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ เองก็ได้ว่าเองเอา ห้า นะครับ ไปแทนตัวนี้ก็จะเป็น สิบหก ลบ สิบเอ็ด คูณ หนึ่ง แล้วก็คูณ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ด คูณ สาม ลบด้วย สิบหก คูณ สอง นะครับ ค่อยๆดูครูคิดเลขไปนะ ถ้าเกิดครูคิดเลขไม่ผิดเนอะอ่ะ กันนี้ก็ได้ สามสิบสาม ลบ สามสิบสอง เออ ยังเช็คได้อยู่เนอะ เลขมันจิ๋วนะ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็เป็นน้อง สิบเอ็ด นะครับ น้อง สิบเอ็ด ก็จะเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบห้า ลบ สิบหก คูณ สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้า ลบ สิบหก คูณ สี่ คูณ สาม แล้วก็ สิบหก คูณ สอง เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบห้า คูณ สาม นะครับ เจ็ดสิบห้า คูณ สาม แล้วก็ลบด้วย สิบหก คูณ สิบสอง ก็จะเป็น สิบหก คูณ สิบสี่ นะครับ จะเป็น สิบหก คูณ สิบสี่ ทันปะอ่ะ เดี๋ยวลองจิ้มเครื่องคิดเลขกันดูเนาะว่าเราได้ยังไงนะครับ อาจารย์ก็จิ้มให้จริงๆ เจ็ดสิบห้า คูณ สาม แถวบ้านได้ สองสองห้า จำไว้ในกระบาลนะ แล้วก็ สิบหก คูณ สิบสี่ ก็จะได้ สองสองสี่ อ่ะ ลบกันได้ หนึ่ง อ่ะ คิดเลขถูกนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นน้อง x น้อง y ให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าโอเค ดังนั้นนะครับ เราจะได้ว่า หนึ่ง เนี่ย เท่ากับ เจ็ดสิบห้า นะครับ คูณ สาม นะครับ บวกด้วย สิบหก คูณด้วยลบ สิบสี่ นะครับ อันนี้ก็คือ result ที่เราได้มาเบื้องต้นก่อนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะทำมันตัวเล็กๆนิดหนึ่งนะครับ ชูบอ่ะอาจารย์ก็จะ resize มันนะครับอ่ะได้แบบนี้ออกมานะครับ แล้วอาจารย์ก็จะมามองสมการล่างสุดนะครับ สมการ หนึ่ง เท่ากับ เจ็ดสิบห้า คูณ สาม บวกด้วย สิบหก คูณด้วยลบสี่ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์สามารถคิดหมอดได้ สอง หมอด ก็คือหมอดสีเทานะครับ หมอด เจ็ดสิบห้า กับอีกอันหนึ่งก็คือหมอดสีส้มนะครับ ก็คือหมอด สิบหก นะครับ อาจารย์จะลองคิด สอง หมอดนะครับ ก่อนอื่นเลยอาจารย์จะเอาหมอด เจ็ดสิบห้า นะครับ อ่ะ หมอด เจ็ดสิบห้า ถ้าเกิดอาจารย์คิด mod เจ็ดสิบห้าเนี่ยตัวหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งใช่ป่ะเจ็ดสิบห้าคูณสามจะหายไปแล้วก็จะเป็นสิบหกคูณลบสิบสี่นะครับตัวนี้ก็ mod เจ็ดสิบห้านะครับอีกอันหนึ่งที่อาจารย์สามารถ mod ได้ก็คือ mod สิบหกนะครับ mod สิบหกในที่นี้อาจารย์ก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นหนึ่งนะครับฝั่งขวาเจ็ดสิบห้าคูณสามก็จะอยู่ใช่ไหมครับเจ็ดสิบห้าคูณสามแล้วตัวนี้ก็จะเป็น mod สิบหกแล้วก็ไอตัวสีส้มก็จะหายไปเนาะตรงนี้เด็กๆก็อ่านออกเสียงว่าเฮ้ยอาจารย์ตรงนี้มันแปลว่าสิบหกกระแทกลบสิบสี่ได้หนึ่ง mod เจ็ดสิบห้าแสดงว่าตรงนี้อาจารย์จะได้ว่า inverse นะครับของสิบหก mod เจ็ดสิบห้าก็จะเท่ากับลบสิบสี่นะครับก็จะเท่ากับลบสิบสี่แต่ลบสิบสี่เนี่ยถ้าเกิดเองต้องการตอบในรูปของอะไรนะในรูปของอ่าศูนย์ถึงเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมเองก็แค่เอาเจ็ดสิบห้าไปบวกตัวนี้ก็จะได้เท่าไหร่หกสิบใช่ไหมก็คือไอ้ตัวนี้เจ็ดสิบห้าลบสิบสี่ก็เหลือหกสิบเอ็ดนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้ก็ก็คือคลาสของหกสิบเอ็ดนั่นเองนะครับตัวนี้อาจารย์เขียนข้างบนนะอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นคลาสของหกสิบเอ็ดห้อยเจ็ดสิบห้าแบบนี้นะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับได้แบบนี้ออกมาแต่คราวนี้มาถึงอีกบรรทัดหนึ่งนะครับเรามาคิด mod สิบหกกันบ้างนะครับพอ mod สิบหกเนี่ยเจ็ดสิบห้าเองต้องคิด mod สิบหกนิดนึงก่อนเจ็ดสิบห้า mod สิบหกก็ต้องไปดูบรรทัดแรกข้างบนจำได้ไหมเนี่ยให้ดูที่บรรทัดนี้ฮะเจ็ดสิบห้า mod สิบหกแถวบ้านได้สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นตรงนี้เจ็ดสิบห้ามันคือสิบเอ็ดคูณสามแบบนี้นะครับซึ่งไอตัวนี้เองจะอ่านออกเสียงว่า inverse ของคุณพี่สิบเอ็ด mod สิบหกคือน้องสาม mod สิบหกนั่นเองนะครับอันนี้เห็นชัดเจนเนอะสิบเอ็ดคูณสามได้สามสิบสามนะครับแล้วก็ congruent กันหนึ่ง mod สิบหกจริงๆนะครับถ้าเกิดต้องการเช็คสิบหกคูณหกสิบเอ็ดเดี๋ยวอาจารย์กดเครื่องคิดเลขให้ดูสิบหกคูณหกสิบเอ็ดนะครับสิบหกคูณหกสิบเอ็ดมันได้เก้าเจ็ดหกนะครับเก้าเจ็ดหกเนี่ยลบหนึ่งมันจะได้เก้า เจ็ดห้า นะครับ แล้วก็หาร เจ็ดสิบห้า ลงตัวได้ สิบสาม ครั้งนะครับ ก็ congruent กัน หนึ่ง mod เจ็ดสิบห้า จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เป็นจำนวนเต็ม modulo ที่เราคิดกัน แล้วก็เราหา inverse กันเป็นแล้วนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติอาจารย์ถามหา inverse mod อะไรก็ตาม ก็ให้มาดูที่ตัวอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนี้จะสอนเราใช้ Euclidean algorithm หา ถ้าเกิดสมมุติเองเดาได้เองไล่ได้เองเอาเลยนะ คือคืออย่างอย่าง สิบเอ็ด อย่างเงี้ย คือสมมุติอาจารย์ถาม inverse ของ สิบเอ็ด mod สิบหก ได้อะไร เองก็ สิบเอ็ดคูณหนึ่ง สิบเอ็ดคูณสอง สิบเอ็ดคูณสาม นี้มันเร็วมันทำได้ แต่ถ้าเกิดเองต้องการ inverse ของ สิบหก mod เจ็ดสิบห้า อย่างเงี้ยครูแนะนำว่าอย่าไล่นะครับ คือจริงๆ วิธีไล่เป็นวิธีถ้าเกิดเลขมันเล็กๆ โอเค อย่างเช่น mod สิบหกเงี้ยไล่เอาพอไหว แต่ถ้าเกิด mod สูงคือ mod เจ็ดสิบห้า เนี่ยไล่เอาไม่น่ารอดนะครับ ไล่เอาไม่น่ารอด ก็ถ้าถ้าไล่เอารอดก็โอเค ถ้าเกิดไล่เอาไม่รอดก็ก็ทำแบบที่ครูทำนะครับ เวลา quiz เวลาอะไรอาจารย์จะให้ตอบเป็นตัวเลขอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้ให้ choice มา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเป็น choice ก็ง่ายเกินไปใช่ไหมเองก็เอามาคูณด้วยความฉลาดเลย แต่ถ้าเกิดมันเป็นเติมตัวเลขเองก็ต้องทำขึ้นมาอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีในการทำก็คือใช้ขั้นตอนวิธีของยูคลิดนะครับ ก็คือใช้ข้อนี้ทำนะครับโอเคนะ ไม่สงสัยอะไรนะครับไอตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคลิปที่ สอง ก็คือเกี่ยวกับ inverse modulo multiplicative inverse นะครับ แล้วก็ก็จะมีความสำคัญคือทฤษฎีสีชมพูใช่ไหมก็คือ a mod n มันจะมี inverse ก็ต่อเมื่อหอรมอของ a กับ n มันเท่ากัน หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแล้วก็นั่งทำให้เองดูไปแล้ว โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปที่สองเนี่ยอาจารย์ก็จะทิ้งเองไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปที่ สาม ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายละ ก็จะเป็นเรื่องของจำนวนเฉพาะนิดหน่อย แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของเกี่ยวกับ multiplicative group ของ integer modulo นะครับ